ทะทรงเป็นพ่อหลวงของปวงไทย พระหทัยเปี่ยมล้นชนสรรเสริญ ชาวประชาแทรกซ้องร้องทรงพระเจริญ พระดำเนินแห่งใดล้วนได้ยิน ดุจสายน้ำหล่อเลี้ยงทุกชีวิต ทรงสถิตทั่วแคว้นแดนไทยสิ้น เสด็จถึงทุกแห่งในแผ่นดิน แม้นในถิ่นแดนดงป่าพงไพร อันพระคุณล้นฟ้าหาที่สุด เปรียบประดุจบิดามาโปรดให้ ลูกทุกคนที่เห็นเป็นชาติไทย อยู่อาศัยร่มเงาพระบารมี ในวาระ 5 ธันวามาบรรจบ ขอประนบกราบองค์พระทรงศรี ให้พระองค์ทรงเกษมและเปรมปรี เป็นชีวีลูกหลานไทยไปตลอดกาล